สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงอัดพามาดู มือปืนป้อนอาหารลูกนกนะครับ ป้อนอาหารป้อนหนอนลูกนกนะครับ ลูกนกคอกนี้เกิดจาก พ่อเป็นนกเวียดนามตัวใหญ่ เดินเพลงสาม แม่เป็นโอวัลตินนะครับ ให้ ตัวแม่เนี่ยให้ลูกมา ประมาณ ห้าหกคอกแล้วนะครับ ส่วนในปีนี้ก็ได้มา คอกนี้เป็นคอกที่สามนะครับ ส่วนปีที่แล้วปีที่แล้วก็ได้มา สองสามคอกนะครับ แล้วก็ ที่โตขึ้นมาแล้วที่อยู่ที่ผมก็ คอกหนึ่ง สามตัวนะครับ ตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้สองตัวนะครับ ตัวเมียก็ อยู่ที่ น้องๆเขาไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผู้ยังอยู่ที่ผมสองตัวนะครับ นกกำลัง ลากหิ้วเที่ยวอยู่นะครับ ก็สามารถในการที่จะเห็นถึง พัฒนาการของ ลูกนกคอกพี่ของสองตัวนี้นะครับ ก็ปากเบาใช้ได้นะครับ ปากเบาใจสู้ เดินเพลงเบิ้ลก็มีนะครับ แล้วก็เดิน เพลงเต็มก็มีนะครับ นี่เป็นมือปืนนะครับ ซึ่งคอกที่แล้วเนี่ยเราหามา หามาอยู่สองคอกไม่มีนะครับ ส่วนมือปืนตัวนี้ก็เพิ่งจะได้มา เพิ่งจะได้มาไม่นานทีนะครับ ก่อนที่ลูกนกจะออกมานะครับ ก็ ก็ลองใส่เข้าไปดู เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อย ที่จะมีเวลาในการที่จะป้อนอาหารลูกนกนะครับ ก็ในที่สุดก็หามือปืนได้นะครับ ก็เลยโล่งใจไป ไม่ต้องมาคอยป้อนอาหารลูกนกเองอยู่นะครับ ลูกนกหัวจุก สองตัวนี้นะครับ ก็ตอนที่เอาออกมาเนี่ย ก็ลูกนกออกจากรังแล้วนะครับ ลูกนก โดยปกติแล้วแม่นกจะฟักไข่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับ ถ้าหน้าร้อนก็อาจจะ สิบสอง วันก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็ลูกนกเจริญเติบโต รับอาหารจากพ่อแม่นก อยู่ประมาณ เก้า วัน สิบ วันก็จะเริ่มที่จะเกาะขอบรัง แล้วก็เริ่มที่จะหัดบินแล้วนะครับ ตอนที่เอาลูกนกออกมาจาก คอกนะครับ สองตัวนี้ก็ ออกมาอยู่ข้างนอกรังแล้วนะครับ ก็ ให้เด็กเข้าไปล้วงออกมานะครับ แล้วก็เอามา หามือปืนนะครับ ในที่สุดก็ได้มือปืนตัวนี้นะครับ มือปืนตัวนี้เป็นนก นกใจสู้นะครับ แล้วก็มีเพลงเบิ้ล มีทั้งเบิ้ลสองทั้งเบิ้ลสามนะครับ เบิ้ลสามคือเบิ้ลสามพยางค์นะครับ แล้วก็เบิ้ลสองพยางค์นะครับ ไม่ใช่เบิ้ลสองหรือสามคำนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่า รู้สึกอยากจะติดตามพัฒนาการของลูกนกสองตัวนี้นะครับ ก็ติดตามได้ในช่องลุงอัดนะครับ ก็ลุงอัดก็มีหลายกิจกรรมที่ทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนก เพลงนกตอนนี้ก็ปล่อยคลิปไป สามคลิปนะครับ ก็เป็นเพลงนก นับดอกนะครับ แล้วก็มี อีกหนึ่งหนึ่งเพลงนกก็คือเพลงนกเพลงเต็มนะครับ อีกหนึ่งเพลง ส่วนที่บ้านก็เมื่อก่อนก็จะชอบนก เพลงนก เสียงนกสากลนะครับ แต่ว่าตอนหลังมาก็ไม่ค่อยที่จะมีสนามแข่งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนกนับดอกเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นที่บ้านก็จะไม่ค่อยมีเพลงเต็มสักเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ว่าจะดูถึงพัฒนาการพัฒนาการและก็กิจกรรมต่างๆที่ลุงอัดลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ